เคยเห็นหัวใจของคนที่ตรอมใจกันไหมคะ นี่คือหัวใจของคนที่เป็นโรคใจสลายค่ะ หรือที่เรียกว่าทาโกซึโบะซินโดรม ทาโกซึโบะคือไหดักจับปลาหมึกของญี่ปุ่นค่ะ แล้วคนที่เป็นโรคเนี้ยมีหัวใจห้องล่างซ้ายที่โตขึ้นทำให้มีรูปร่างคล้ายกับไหนี้นั่นเองค่ะ งานวิจัยพบว่ามีความสัมพันธ์กับคนที่ต้องเผชิญภาวะเสียใจขั้นรุนแรง เหตุการณ์ที่ช็อก เหตุการณ์ที่ตรอมใจ เหตุการณ์ที่เครียดขั้นรุนแรงนะคะ แต่เป็นโรคที่พบได้ยาก ไม่ใช่ว่าทุกคนที่เจอเหตุการณ์สะเทือนใจจะเกิดโรคนี้ทุกคน กล้ามเนื้อหัวใจที่โตจะทำให้สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายได้ไม่ดีทำให้เหนื่อยง่าย แล้วก็มีปัญหาของระบบอื่นๆตามมาค่ะ จะเห็นได้ว่ากายใจนั้นสำคัญกันอย่างที่สุด หมอเป็นคนหนึ่งที่เชื่อแบบนี้มากๆนะคะ เพราะฉะนั้นการรักษาสุขภาพทั้งกายและใจเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่ควรมองข้ามค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ